บ่อน้ำแก้คุณไสยล้างมนต์ดำที่อยู่มานานกว่า 2,000 ปี Nahmmoei พาทุกคนมาโบราณสถานเก่าแก่สมัยทวาราวดี เป็นสถานที่มหามงคลแห่งศรัทธาที่แห่งนี้คือวัดสระมรกตตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี พาทุกคนเดินทางมาเที่ยวง่ายๆใกล้กรุงเทพมามูตามอาจารย์ลักษณ์และทททกัน ใครที่ช่วงนี้ดวงตกนอนไม่หลับ ฝันไม่ค่อยดี หูแว่ว ตาฝาด อยากจะให้เดินทางมาไหว้ แล้วก็ใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ประพรมร่างกายกัน บ่อน้ำนี้มีอายุมานานมากกว่า 2,000 ปี ความมหัศจรรย์คือน้ำในบ่อไม่เคยแห้งเหือดไปเลย ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นได้ว่าน้ำมีสีเขียวมรกตและดูใสสะอาดมาก มีความเชื่อกันว่าใครที่นำน้ำมาอาบประพรมร่างกาย ก็จะเหมือนเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่ติดตัว และเหมือนได้เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วย ถ้านำน้ำไปประพรมกับสถานที่อยู่อาศัย ที่ทำงาน กิจการ หรือว่าสินค้าข้าวของธุรกิจของเรา ก็จะช่วยทำให้ค้าขายรุ่งเรืองอีกด้วย ใครที่ปรารถนาปาฏิหาริย์แห่งดวงชะตา อยากให้ลองมายังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้
เฮ้ยเธอเราได้กลิ่นหอมอะได้กลิ่นเหมือนแบบ เหมือนน้ำหอมอะแต่ไม่ใช่ เหมือนหรือน้ำหอมเราอุ้ยทำไมรู้สึก เราได้กลิ่นน้ำหอมอะเหมือนเป็นกลิ่นดอกไม้อะ
สถานที่แห่งนี้ร่มรื่นสงบเหมาะแก่การมาพักผ่อนจิตใจ นอกจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว ที่วัดนี้ยังมีรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย ตามความเชื่อใครได้มากราบไหว้ก็นับเป็นมหามงคลเช่นกัน สถานที่เที่ยวตามภาคตะวันออกยังมีอีกมากมาย ใครที่อยากจะให้ Nahmmoei เดินทางสายมูไปที่ไหนก็มาบอกกันได้นะ ก่อนจะวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ ใครอยากดวงชะตาเปิดพร้อมรับสิ่งดีๆ อย่าลืมหาวันมาเที่ยวที่วัดสระมรกตจังหวัดปราจีนบุรีกันนะ และพิเศษสำหรับใครที่มีแผนเดินทางมาเที่ยวภาคตะวันออก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคตะวันออก สนับสนุนโค้ดส่วนลดพิเศษจาก Grab เพียงใส่โค้ดนี้ รับส่วนลด 50 บาททันที